สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวัดศรีล้อม อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่
สุขาดีมีความสุข
โรงเรียนของเรามีห้องน้ำจำนวน แปด ห้อง
ห้องน้ำหญิงสี่ห้อง และห้องน้ำชายสี่ห้องค่ะ
โรงเรียนของเรามีห้องน้ำที่สะอาดน่าใช้
และมีความปลอดภัยด้วยนโยบาย ห้า ส
จะเรียนรู้ได้ทันทีอนาคตสดใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำสดใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำสวยงามน่าใช้น่ามอง
สอที่หนึ่ง รักษาความสะอาด พื้นห้องน้ำแห้ง
ปลูกฝังเด็กๆรักษาความสะอาด สุขาภิบาลดีดีทุกคน สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสบาย
สอที่สอง สะดวก การจัดวางสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกและปลอดภัย
เรามีระบบน้ำ ไฟส่องสว่างที่เพียงพอ ทำให้เกิดความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการใช้ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำสดใสไทยก้าวไกล
สอที่สี่สุขลักษณะ เรามีการรักษาห้องน้ำให้เป็นระเบียบน่าใช้ เพื่อสุขภาพ และอนามัยของผู้ใช้ห้องน้ำ สอที่ห้าสวยงาม มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เรียบร้อย
สวยงามให้น่าใช้อยู่ตลอด
สดใสก้าวไป สุขาดี
สุขาดีมีความสุข โรงเรียนวัดศรีล้อม เย้
ให้